สวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่กับ Zunknoi Channel ตัวใหญ่มากินตอนเย็น
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัว และหัวใจ
สวัสดีครับ Zunknoi Channel อีกแล้วครับ วันนี้มาตกปลา ที่คลอง ระพีพัฒน์ มาดูกันว่าจะมีตัวไหมวันนี้ ย้ายฝั่งนะฮะ
ดึงอะไร อยู่ เอ้า ปลาอะไร ปลาตะเพียน
เทียน
ปลานิลตะเพียนปลานิลวะน่ะ ปลานิล เต็มปาก
ตัวน้อยๆครับพี่น้อง ครับผมหมายนี้หมายคลองระพีพัฒน์นะฮะ ก็ หมายก็จะเป็นประมาณนี้ ที่นี่ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาดุกนะ ถ้ามีไส้เดือนได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่า วันก่อนเพื่อนมาตกแล้วเพื่อนส่งรูปให้ดูก็ค่อนข้างนะ เอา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  เอาแล้วพี่น้องปลาอะไรวะ เงียบไปแล้วครับ <laughs> คุณหลอกดาว น่าจะโดนแล้วหรือเปล่าครับ เหมือนสายมันวิ่งย้อนๆ ปลาตัวเล็กครับ ปลาตัวเล็กมาก มีตัวสองสามนิ้ว นี่ ไซส์แดดเดียว นี่ครับ อย่างปั้นเหยื่อไม่ใช่เลยครับ มันเอาอีกแล้ว ใช้รุ่นๆนั้นนะ นี่ครับ ใช้ไล่ๆกัน ครับผมปลาก็กินค่อนข้างโอเคอยู่นะ ก็ ตัวเล็ก นิดนึงสามนิ้วปลานิล ปลาคลองปลาน้ำใหม่นะครับ เบ็ดวันนี้ก็ใช้ เบอร์เจ็ดนะครับ โอ้ย เบ็ดตัวเล็กเบอร์เจ็ดเนาะ ลอก ตะกร้อก็ก็ซื้อนั่นแหละครับ ยังไม่ได้ผูกเองก็พอใช้งานได้อยู่นะครับเหยื่อก็ ลำหมักกับขนมปังนะ หมักไป สูตรนี่ไม่แน่ใจว่าสูตรไหนเหมือนกันเพราะน้อง ที่ตกด้วยกันเขาหมักให้นะครับ ติดตามชมกันครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้Zunknoi Channel เลยนะฮะ ซีรูครับผม ตอนนี้กินไวมาก ทิ้งลง ไม่ถึงห้านาที ตัวใหญ่มากินตอนเย็น ใหญ่กว่าฝ่ามือไหมพี่น้องตัวนี้เข้าท่าเข้าท่าเออ ตกมาทั้งวัน จับดีๆครับ ครับตอนนี้ก็ ห้าโมง จะครึ่งละ ก็เดี๋ยวเบ็ดสองคันนี้หมดเหยื่อก็ คงจะกลับเลยนะครับ ตรงนี้มันคือคลองเปรมนะครับอ่า ทำไมเขาถึงเลือกคลองเปรมเรียกคลองเปรมผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ตรงเชียงรากน้อยนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้จะวิ่งไปทะลุ สามโคก เชียงรากน้อยสามโคก หมายนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูปลารวมกัน นี่ปลาเราวันนี้ ก็นาๆที่ชอบตกปลาครับก็แวะลองแวะมาดูครับถ้าใครว่างอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยก็ ลองแวะมาตกดูนะครับช่วงนี้ปลานิล ก็ค่อนข้างเยอะแต่อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับประมาณสามนิ้ว ก็ไปทำปลาแดดเดียวกินกันนะครับ สำหรับนาๆที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมฝาก สักนิดนึงกดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ได้ด้วยยิ่งดีนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน จะขอบคุณมากครับผม ก็คลิปนี้ผมก็คง ลานานาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับ ก็ สวัสดีครับผม